องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ยินดีต้อนรับคุณฟ้ารัตน์สนเสน ผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณเขตที่ สิบแปด เนื่องในโอกาสตรวจติดตามผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณรายจ่าย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดีค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จะขอนำเสนอผลการดำเนินงานเป็นประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ
ในปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประมาณการรายรับไว้จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยหกสิบสี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อย บาท นำมาตราเป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี แปดร้อยหกสิบสี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อย บาท และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับจัดสรรงบประมาณแผนงานบูรณาการ ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สามร้อยสี่สิบล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จำแนกเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน สามร้อยห้าล้านหกแสนห้าพันสี่ร้อย บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน สามสิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท เบิกจ่ายงบประมาณเป็นจำนวนเงิน สามร้อยสี่สิบล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริการสาธารณะด้านการศึกษา โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ค่าปัจจัยพื้นฐาน สำหรับนักเรียนยากจน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตลอดจนการพัฒนาศักยภาพการจัดการศึกษาท้องถิ่น ให้มีประสิทธิภาพ ได้รับการจัดสรรงบประมาณรวม สิบเจ็ดล้านเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท เบิกจ่ายเป็นเงินจำนวน สิบหกล้านเก้าแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ด้านการจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการก่อสร้าง ปรับปรุง ก่อสร้างถนนให้มีมาตรฐานด้วยเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน ห้า สายทาง งบประมาณรวม สามสิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ดังนี้ โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายกพทหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง บ้านทุ่งสนุน ตำบลระหาร บ้านหวังพึ่ง ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการจัดสรรงบประมาณ แปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายกพท หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสี่ บ้านลานดอกไม้ ตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมืองกำแพงเพชร ถึงบ้านหนองน้ำใส ตำบลพรานกระต่าย อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณ โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต วิธี Pavement in Place Recycling สายกพทหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสาม บ้านนานอก ถึงบ้านทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลวังควง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ และขณะนี้อยู่ระหว่างเบิกจ่ายงบประมาณ โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายกพทหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม บ้านคลองขลุง ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง ถึงบ้านแสนตอ ตำบลแสนตอ อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการจัดสรรงบประมาณ แปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายกพทหนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง บ้านโพทอง ตำบลโพทอง อำเภอปางศิลาทอง ถึงบ้านเขาพริก ตำบลวังหามแห อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สามล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง สำหรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ การจัดบริการสาธารณะ ด้านโครงสร้างพื้นฐานจำนวน ห้า โครงการ งบประมาณ สามสิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง และมีงบประมาณเหลือจ่ายจำนวน สิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยสี่สิบแปด บาท จึงดำเนินการโอนงบประมาณที่เหลือจ่ายดังกล่าว เพื่อดำเนินโครงการซ่อม สร้างถนนลาดยาง ปรับปรุงซ่อมแซมเสริมผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตจำนวน สอง โครงการดังนี้ โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายกพทหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง บ้านหนองแห้ว ตำบลวังไทร อำเภอคลองขลุง ถึงบ้านไผ่ยาวสามัคคี ตำบลโพทอง อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร งบประมาณ แปด ล้านบาท โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายกพทหนึ่งศูนย์ศูนย์สามแปด บ้านสหกรณ์ตำบลทรงธรรม อำเภอเมือง ถึงบ้านหมอเสือดุ ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร งบประมาณ สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ด้านการจัดบริการสาธารณะด้านสังคม โดยได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการให้บริการด้านสาธารณสุขของสถานีอนามัยถ่ายโอน ให้การปฏิบัติการเชิงรุก ในการปฏิบัติงานส่งเสริมสุขภาพในท้องถิ่นและชุมชน รวมทั้งด้านการส่งเสริมการกีฬาสำหรับประชาชนให้มีสุขภาพแข็งแรง การปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องออกกำลังกายและสถานที่สำหรับออกกำลังกายเป็นต้น งบประมาณดำเนินการจำนวน ห้าสิบแปดล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่ร้อย บาท เบิกจ่ายเป็นเงินจำนวน ห้าสิบแปดล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่ร้อย บาท ด้านการจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้นำงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ไปดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และพัฒนาท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนแม่บท แผนปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล แผนพัฒนาภาค แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัด และยุทธศาสตร์การพัฒนาในด้านต่างๆ ตามแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น การส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงและพัฒนาเกษตรปลอดสารพิษ การส่งเสริมสุขภาพอนามัย คุณภาพชีวิตของประชาชนและสังคมที่เข้มแข็ง การพัฒนาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ การยกระดับคุณภาพแหล่งท่องเที่ยว และส่งเสริมการท่องเที่ยว การพัฒนาการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ และธรรมาภิบาล เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้รับการบริการสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้เป็นอย่างดี งบประมาณดำเนินการจำนวน สองร้อยสามสิบล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท เบิกจ่ายเป็นเงินจำนวน สองร้อยสามสิบล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท อาทิเช่น โครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการขุดลอกแก้มลิง เป็นโครงการที่ได้รับการร้องขอการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลคลองลาน ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ในการขุดลอกแก้มลิง ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน เชื่อมหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปางตะไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งแก้มลิงแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชน ในเขตตำบลคลองลานพัฒนา ไหลผ่านไปยังตำบลปางตาไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร เส้นทางน้ำไหลผ่านเกือบทุกหมู่บ้านทั้งตำบล กว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน หล่อเลี้ยงพื้นที่ทางการเกษตรกว่า สามหมื่น ไร่ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ปลูกผักสวนครัว ไร่อ้อย มันสำปะหลัง นาข้าว เรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเสียเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากบริเวณพื้นที่ดังกล่าว โดยเฉพาะฤดูแล้ง มีน้ำไม่เพียงพอ แต่ในช่วงฤดูฝนก็ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ จนกระทั่งถึงฤดูแล้งในปีถัดไป ทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตจังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จึงจัดทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขึ้น โดยเริ่มต้นโครงการขุดลอกแก้มลิง ให้มีขนาดปากคลองกว้าง ไม่น้อยกว่า สี่สิบ เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร หรือปริมาตรดินขุดไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตร งบประมาณที่ตั้งไว้ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท วงเงินตามสัญญาจ้าง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท โครงการโคกหนองนาโมเดล โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนเดินตามรอยศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกร เยาวชน และประชาชนทั่วไปมาโดยตลอด ด้วยการส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวคิด โคกหนองนาโมเดล ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยในปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการจัดการฝึกอบรมหลักสูตร การพัฒนากสิกรรมธรรมชาติ สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง ระยะเวลา สี่ คืน ห้า วัน ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง จังหวัดชลบุรี จำนวน สอง รุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพผู้นำอาสาสมัคร เพื่อป้องกันเตือนภัยพิบัติ และฟื้นฟูสุขภาพชุมชนในภาวะวิกฤต ซี เอ็ม เอส ระยะเวลา หก วัน ห้า คืน ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง จังหวัดชลบุรี จำนวน หนึ่ง รุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน จัดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับสมาชิกเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ ณ ศูนย์การเรียนรู้ศึกษาอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตำบลมหาชัย จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน ห้า รุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน จัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ โดยศึกษาดูงานณศูนย์การเรียนรู้ภารกิจพิชิตโลกร้อนจังหวัดลพบุรี ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดจังหวัดจันทบุรี ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงจังหวัดระยอง และศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว ซึ่งเป็นเรือนจำตัวอย่างความสำเร็จจังหวัดระยอง นอกจากนี้ยังมีการร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานส่วนราชการและภาคเอกชนของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดกำแพงเพชร รวมใช้งบประมาณทั้งสิ้น สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท พบว่าสมาชิกเครือข่ายเหล่านี้สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการเข้ารับการอบรม ไปต่อยอดใช้ประโยชน์กับพื้นที่ของตนเอง จนเกิดเป็นตัวอย่างให้กับบุคคลอื่นได้ถึงร้อยละ แปดสิบสอง โดยตั้งแต่ปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน มีสมาชิกเครือข่ายที่ผ่านการอบรม โครงการแล้วทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ปรับพื้นที่ส่วนหนึ่งภายในสำนักงาน เป็นแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลอีกด้วย โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มีนโยบายที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้ ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยน้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ สามารถพึ่งตนเองได้ พอมี พอกิน พอใช้ พออยู่ ในการดำเนินชีวิต โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวและมีคุณธรรม กำกับความรู้เป็นกรอบ ในการดำรงชีวิต เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ บ้านเมือง ซึ่งในปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้จัดให้มีการฝึกอบรมแก่เด็ก เยาวชน นักเรียน นักศึกษา ในสถานศึกษาหลักสูตร สาม วัน สอง คืน ณ ศูนย์การเรียนรู้ศึกษาอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตำบลมหาชัย จำนวน ยี่สิบ รุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย คน และการจัดอบรมศึกษาดูงานในเขตจังหวัดกำแพงเพชร ให้แก่เกษตรกร และประชาชนทั่วไปจำนวน ยี่สิบ รุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน เก้าร้อย คน งบประมาณดำเนินการรวมทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท และจากการติดตามผลการดำเนินงานโครงการทั้งสองพบว่า ผู้ที่ผ่านการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอด ปรับใช้การดำเนินชีวิตประจำวันสำหรับตนเองและครอบครัว รวมถึงชุมชน ได้อย่างสมดุลและยั่งยืน และเสริมสร้างคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ในส่วนของสถานศึกษาพบว่าสถานศึกษาบางแห่ง ได้นำความรู้ที่ได้รับไปบริหารจัดการดำเนินการด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนเช่น จัดทำเป็นโครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนภายในโรงเรียน นอกจากนั้นยังนำผลผลิตที่เหลือจากการทำเป็นอาหารจำหน่ายให้แก่ชุมชน สร้างรายได้ให้แก่นักเรียนอีกด้วย และในปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประมาณการรายรับไว้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านสี่แสนหนึ่ หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท จำแนกเป็นรายได้จัดเก็บเองจำนวน ยี่สิบเก้าล้านสามแสนห้าหมื่น บาท รายได้จากภาษีจัดสรรจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านแปดแสนบาท เงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอนจำนวน สามร้อยยี่สิบหกล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท และในปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้รับการจัดสรรงบประมาณ แผนงานบูรณาการส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สามร้อยหกสิบเก้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท จำแนกเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน สามร้อยยี่สิบหกล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน สี่สิบสามล้านห้าแสนบาท ด้านการจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน สิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ด้านการบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้รับการจัดสรรงบประมาณรวม สี่สิบสามล้านห้าแสนบาท สำหรับดำเนินการซ่อมถนนลาดยาง ผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตโดยวิธี Pavement in Place Recycling จำนวน หก สายทาง ด้านการจัดบริการสาธารณะด้านสังคม ได้รับการจัดสรรงบประมาณรวม ห้าสิบแปดล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่ร้อย บาท ด้านการบริการสาธารณะ ด้านการบริหารจัดการ ได้รับการจัดสรรงบประมาณรวม สองร้อยสี่สิบเก้าล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ปัญหาและอุปสรรค รวมถึงแนวทางการแก้ไข องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการจัดสรรงบประมาณในภารกิจถ่ายโอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และถนนถ่ายโอนทางหลวงชนบท ไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน ทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ไม่สามารถจัดการบริการสาธารณะ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ประกอบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มีภารกิจดำเนินการ การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม จึงอาจทำให้การดำเนินการโครงการตามอำนาจหน้าที่ และภารกิจถ่ายโอนล่าช้ากว่าแผนปฏิบัติการที่กำหนดไว้ ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จะเร่งดำเนินการโครงการ และเบิกจ่ายงบประมาณให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ จึงขอจบการเสนอผลการดำเนินงานตามแผนงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ